ครับ อันนี้งานประจำนะครับเรื่องตอนที่นำเสนอเรื่องน้ำท่วมวันนั้นงานจรนะครับอันนี้งานประจำของผมเนี่ยก็คือในเรื่องของการทักท้วงโครงการที่มันจะมีผลกระทบต่อผืนป่าสัตว์ป่านะครับตอนนี้เราก็คุยกันเรื่องเขื่อนแม่วงกันเยอะนะครับ เราอยากให้มาดูเขื่อนแม่วงกันนะครับว่าโดยตัวโครงการเนี่ย ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอใช้ PowerPoint นะครับคุยกันเรื่องเขื่อนแม่วงนิดนึงนะครับ คือตัวโครงการเขื่อนแม่วงเนี่ยความจุของอ่างเก็บน้ำอยู่ที่250ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะความจุสูงสุดดังนั้นความจุเฉลี่ยเนี่ยนะครับเมื่อนับน้ำตายหรือ dead storage ที่ต้องเก็บไว้ใต้เขื่อนเนี่ย เฉลี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ150ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ อ่างเก็บน้ำที่มีขนาดต่างๆเนี่ยนะครับเรานึกไม่ออกหรอกว่า250ล้านเนี่ยเยอะหรือน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิด เราเทียบกับเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนภูมิพลหรือเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยอันนั้นเขาระดับประมาณหมื่นล้านลูกบาศก์เมตร250ล้านคือ 2% นะครับ 2% ของเขื่อนใหญ่ๆที่เราน่าจะเคยเห็นกันดังนั้นเขื่อนนี้ไม่ใหญ่นะครับ มีพื้นที่น้ำท่วมประมาณ16นะครับ 17.6 ตารางกิโลเมตรนะครับก็ประมาณ 11,000 ไร่นะครับที่ระดับน้ำสูงสุดก็ประมาณ 12,000 ไร่นะครับ งบประมาณการก่อสร้างเนี่ยวันนี้เขาบอกว่า13,000 ล้านนะครับ ผมเคยทำข้อมูลชุดนี้เมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ย งบประมาณแบบว่า 7,000 ล้านขึ้นไปเท่าตัวในช่วงเวลา3ปีนะครับ ตัวเขื่อนเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่ตั้งเขื่อนแม่วงอันนี้คือกรุงเทพนะครับ นะครับอันนี้ก็คือแถวแถวจังหวัดนครสวรรค์นะครับเขื่อนแม่วงเนี่ยอยู่ในส่วนหนึ่งของป่าตะวันตกนะครับนี่อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับลำน้ำแม่วงจะผ่านเขา ตรงนี้นะครับแนวยาวเรียกเขาชนกันนะครับลงมาภูมิประเทศแถวนี้นะครับจะเป็นเนินตะกอนน้ำพาลูกพัดแต่ตัวแม่วงเนี่ยจะตัดเนินตะกอนพวกนี้มาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเนินตะกอนน้ำพาลูกพัดนี้ตามแนวเขียวๆนะครับดังนั้นพื้นที่ตรงนี้จะเป็นน้ำพื้นที่ที่น้ำไหลผ่านแต่จะมาท่วมขังจริงๆคือที่ราบภาคกลางคือแนวสีเขียวเนี่ยนะครับตั้งแต่ ตัวนครสวรรค์ลงมานะครับจะเป็นลักษณะนี้ดังนั้นบริเวณนี้เป็นที่ราบน้ำท่วมถึงเล็กๆที่ตัดอยู่บนเนินตะกอนลูกพัดความชันสูงนะครับไหลลงนะครับไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยา ครับ เราทำงานอยู่ในป่าตะวันตกนะครับป่าตะวันตกก็คือพื้นที่ที่อยู่ นะครับรอบๆห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นะครับก็เขื่อนแม่วงอยู่ในพื้นที่นี้นะครับเราก็ต้องคุยกันเยอะหน่อย ที่ตั้งของเขื่อนและพื้นที่ชลประทานเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยพื้นที่ชลประทานของเขาจะค่อนข้างใหญ่มากนะครับ เป็นแสนแสนไร่นะครับแต่เขื่อนแม่วงเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับ การป้องกันน้ำท่วมเนี่ย สาเหตุหลักๆเนี่ยเขาบอกว่าเขื่อนแม่วงจะป้องกันน้ำท่วมที่ตัวลาดยาวนะครับอาจจะช่วยได้ที่สว่างอารมณ์บ้างและที่อุทัยธานีบ้าง นะครับตัวเขื่อนแม่วงเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะทำขึ้นมาจริงจะกั้นลำน้ำแม่วงลำน้ำแม่วงนี้จะกระจายแตกสายออกมานะครับแล้วก็ออกมาเปลี่ยนเป็นนะครับเป็นลำห้วยนะฮะลำห้วย ตากแดดเมื่อถึง จังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วลงมารวมกับสแกกรังนะครับ มาดูว่าจริงๆแม่วงเนี่ยจริงๆมันจะมี ลำน้ำเยอะแยะเลยนะครับที่ไหลเข้ามารวมดังนั้นตัวเมืองลาดยาวจริงๆเนี่ยนะครับที่เป็นพื้นที่ที่คิดว่าน้ำแม่วงจะมาถึงเนี่ยจริงๆแล้วจะมีลำน้ำอื่นๆเข้ามาสมทบอีกจำนวนมากนะครับคราวนี้ข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยวันนี้มีการสร้างฝายไว้หลายที่แล้ว ข้อมูลจริงๆเนี่ยนะครับที่บริษัทพอลนะครับบริษัทพอลซึ่งเป็นที่ปรึกษาที่เมื่อ10ปีที่แล้วเป็นคนทำ EIA เขื่อนแม่วงเนี่ยเขาก็บอกเลยนะเขาศึกษาเรื่องไฮโดรโลยีมาเนี่ยปรากฏว่าถ้ากั้นเขื่อนแม่วงบริเวณเขาศพกกในอุทยานแม่วงเนี่ย ถัดออกมาอีกนิดนึงนะแถวแถวแม่เล่เนี่ยเราจะลดน้ำได้ถึง 40% นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับพอเลยลงมาแล้วเนี่ยครับแถวแถวตัวอำเภอแม่วงหรือมาถึงลาดยาวเนี่ยนะครับตรงนี้จะได้ 30% ตรงนี้ได้ 25% นะครับวันนี้ผมไปเก็บข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำท่วมมาเนี่ยนะครับพบว่า น้ำท่วมปกติก็ท่วมประมาณ1เมตรนะครับก็อยู่ประมาณ 1-7 วันนะครับในพื้นที่ที่ผมบอกมาดังนั้นถ้าน้ำมันลดลงไปประมาณ 30% ก็หมายความว่าน้ำลดจาก100เซนก็เหลือ70เซนน้ำท่วม7วันก็เหลือ5วัน นะครับซึ่งพื้นที่เล็กๆเหล่านี้ผมคิดว่าจริงๆแล้วเรา หาทางนะครับเช่นป้องกันน้ำท่วมโดยการ ให้น้ำมันผ่านเมืองไปเร็วๆสร้างคันป้องกันนะฮะตัวอำเภอลาดยาวสว่างอารมณ์นะครับหรือตัวหมู่บ้านชุมชนนะครับค่าใช้จ่ายน่าจะถูกกว่านะครับส่วนที่นาเราก็จะทำเป็นฝายชะลอน้ำหรือทำเป็นการระบายน้ำเร็วๆนะครับผมคิดว่า พื้นที่เล็กๆแค่นี้นะครับทางกรมชลประทานน่าจะช่วยได้เพื่อการรักษาป่าไว้ด้วยแล้วก็ช่วยประชาชนด้วยผมคิดว่า เปลี่ยนวิธีคิดที่จะทำคันบังคับน้ำขนาดใหญ่เพื่อจะรักษาป่าไว้ผมคิดว่า กรมชลทำได้ครับแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวนี้ความสามารถในเรื่องของการจัดการน้ำเนี่ยนะครับทำได้แล้วก็คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติตั้งแต่10ปีที่แล้วก็บอกว่าอยากให้กรมชลช่วยนะครับกรุณาจัดการน้ำแบบบูรณาการทำฝายป้องกันน้ำท่วมเล็กๆนะฮะอาจจะมีประสิทธิภาพน้อยกว่าเขื่อนบ้างนะครับแต่ว่าอยากให้พยายามทำดูนะครับแต่ผ่านมา10ปีก็ยังขอทำ EIA ใหม่แล้วก็พยายามสร้างเขื่อนแม่วงจริงๆแล้วเรามีข้อมูลด้วยว่าถ้า ล้นเขื่อนออกมาที่เขาชนกันเนี่ยประสิทธิภาพการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก 30% เป็น 70% ด้วยซ้ำไปแต่ว่าตอนนี้มีประชาชนอยู่เยอะนะฮะทางเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้มีการย้ายคนออกนะครับดังนั้นน่าจะหาทางที่ปรองดองกันได้นะครับ ส่วนการแก้ปัญหาภัยแล้งเนี่ยนะครับพื้นที่ที่ต้องการ น้ำท่วมโทษทีพื้นที่ที่ต้องการน้ำวันนี้นะครับ ต้องการใช้ปริมาณน้ำมากกว่าความจุของเขื่อนแม่วงประมาณ3เท่าอะครับดังนั้นจะได้น้ำจริงๆหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะครับประมาณ3เท่า นะครับวันนี้ก็มีตัวอย่างของเขื่อนนะฮะไม่ว่าเป็นเขื่อนทับเสลาเขื่อนห้วยขุนแก้วที่ ทำแล้วก็น้ำไม่เต็มนะฮะเป็นที่เลี้ยงวัวเป็นที่เลี้ยงแพะนะครับมีตั้งหลายเขื่อนนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณนี้ดังนั้นเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มนะครับอะไรบ้างที่ต้องจมอยู่ใต้น้ำแม้เป็นพื้นที่เล็กๆเนี่ย ป่าริมน้ำที่อยู่ รอบแม่วงเนี่ยนะครับถ้าทำแบบจำลองออกมาเนี่ยแม้จะเป็น11นะครับ11โทษทีนะครับ 11,000 ไร่นะครับ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เป็นป่าริมน้ำที่สำคัญนะครับซึ่งมีเหลืออยู่ไม่กี่ที่มีที่ห้วยขาแข้งที่ถัดลงมาแล้วก็เนี่ยฮะเหลือตรงแม่วงตรงนี้เป็นเต็งหลังตรงนี้เป็นเบญจพรรณมีต้นสักหลายหมื่นต้นนะครับอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ มีนกยูงนะครับวันนี้กลับมาแล้วที่ลานนกยูงมีกระทิงนะฮะ นะครับนกภูหงอนพม่าซึ่งกำลังอยู่ใกล้สูญพันธุ์นะครับนกเงือกคอแดงนะครับนกกระเต็น นะครับขาวดำแล้วก็มี โอกาสที่เราจะ แพร่พันธุ์นะครับเสือที่มาจากห้วยขาแข้งวันนี้ก็มีหลักฐานว่าเราพบที่แม่วง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามีความพยายามที่จะทำอนุรักษ์ป่าเขื่อนแม่วงเนี่ยมาประมาณ20ปีฟื้นฟูป่าจากที่เคยมีราษฎรเข้าไปบุกเบิกใช้ประโยชน์แล้ววันนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่ในป่าตะวันตก ผมไม่คิดว่าป่าสำคัญหรือคนสำคัญนะครับวันนี้อยากจะมีเวทีหรือก็แล้วก็คุยกันอย่างสร้างสรรค์นะครับว่า เรามีวิธีไหมที่สามารถจะจัดการน้ำและการอนุรักษ์ป่าไปได้ผมคิดว่าวันนี้ถ้าเราได้คุยกันนะครับ ทั้งกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งมีกรมน้ำอยู่ด้วยเนี่ยนะครับกรมน้ำบาดาลก็อยู่ที่นั่นลองคุยกับกรมชลประทานดูนะครับแล้วหาทางที่รักษาป่าด้วยแล้วก็อำนวยประโยชน์ให้ผู้คนด้วยทั้งการป้องกันน้ำท่วมทั้งเรื่องของหาแหล่งน้ำให้คน ผมว่าวันนี้เราน่าจะมีความสามารถพอที่จะทำอย่างนั้นตัวเขื่อนขนาด250ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะครับหรือค่าเฉลี่ยจริงๆก็100กว่าล้านเนี่ยถ้าลดน้ำท่วมภาคกลางเหมือนอย่างที่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ จะลดได้ประมาณ 1% นะฮะจากหมื่นล้านหมื่นกว่าล้านนะครับดังนั้นผมคิดว่า เก็บป่าไว้ดีกว่านะครับประโยชน์ระยะยาวการเป็นบ้านของสัตว์ป่าการมีทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งจะอำนวยประโยชน์ให้เราในเรื่องที่เรายังไม่ได้เรียนรู้ในป่านี้อีกเยอะนะครับ ผมคิดว่าขอป่านี้ไว้เถอะครับ 1% ที่จะลดอุทกภัยภาคกลางไม่คุ้มหรอกครับ